สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆเด้อ ตำเนี่ยสิว่าตำสูงกินอีกแล้ว
สบายดีตอนแลงพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาตำส้ม
เส้น เส้นเพอ
เส้นเอ้ยตำส้มเส้นเผอเนาะพี่น้อง
มันได้ตำเพิ่งมือได้แน่นี่
แม่น จักหน่อยก่อน
ไปใส่ ไปใส่
ไปหน้าอีนก
ไม่กูจะไปอาบน้ำแล้วคันจะไป
กินตำมันก่อน
อุ้ย ติดตามมาหายใจ สบายดีงามเอฟซี
จักแล้วว่าสิถามถามมัน
จะมีคนตำมันให้กิน
สบาย
เอองามเซยให้ตัวนี้เฮ้ยใครเคยเห็น มัน
แม่นว่า
มันมันเป็นลวดลายแล้วมันก็งามของเราเซยเนาะ
สั่งหลายสั่งได้เฮ็ดช่วยกันเฮ็ดอ่าง
ตำผสม
เฮ็ดผู้เดียวแล้วตัวเธอ
ผสมอีกเดียว
ตัวเทิงหั้นเลาเฮ็ดคนเดียว
ตำเส้นเพอ
อู้เขาเสือเปียกวะฮะ
เส้นเพอ
เส้นเผอ
มันก็เปียกว่ามี
ชนะแนะ
เออจังหน่อยสิ
บายดีเด้อผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวปีใหม่
เส้นเพอ
ไปดีน้ำอีนกตัวโทรบอกมันนะวะ
อันนั้นแม่อันนั้นมา
โทรไปบางยามมันติดสาย
เอา <laughs> ไปได้จะได้ก็ต้องไปไปหามัน
ที่จะไปยามค่ำๆ
เอามันจะงง
จากก็ช่างเลยเดี๋ยวใส่สติกเกอร์เอา
หน่อยอีปานสัญญาออกก่อน
นั่นนั่น
ไปใส่ส่งเอาหายมันแน่เอาหายมันแน่มันเสียหายนะ
เท้าสีให้เท้าสีให้
ออกให้อีปานก่อนจังหน่อย
มันก็ง่ายนะคือเธอ
เออให้อีปันก็บักโอนไปจ้ะ
อืมออกก่อน ก่อนที่จะตำ
พักเลย
เอาไปให้เด็กๆเดี๋ยวเขาแย่งกัน
อืมข้าวเสียงค่ะ
ตำตำมันสิมืดก่อน
โอ้ยคือเมื่อยเลย
ก็ใส่ผักบงลวกแล้วนี่
เขากินถึงบนนี้หมอเขาว่าถิ่นสูงถิ่นแค่อยู่ใจไปเอาให้เขา
สูตรนี้ใส่ผักบงลวก
สายมันนำมันก่อน พ่อเออหรือว่าพ่อสิอาบน้ำให้
น้ำน้ำได้ไปไหม
มันเล่นเบิดอะไร
มันจะไปนับเลย
ไปกับไป
มันสิชีวิตไปสองคน
เออ
แต่ว่ามันเข้ามาบ้านได้ก็บ่จัก
บ้านนัดกัน
สุดยอดมันไปอีก
พอขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะต้องไป
ไปได้เลย
เอาหลูกข้าตามไป
เผ็ดมาเผ็ดตอนนี้เพื่อคน ให้เล็กน้อย
เผ็ดบ่เผ็ดบ่ ครูจ่อยโซสีมือเด้อพี่น้องมื้อนี้
เขาเรียกเขามาเลยแสดงว่าเราบ่ได้เขาเด้อหมู่กัน
บ่ มื้ออื่นมื้ออื่นนะว่าสิพามันไปนะตัดตัดเยื่อง
สิได้ไปบ่
ตัดผ่าน ไปสองคนเนี่ย สองคนนะขี่รถไป
เนี่ยตำรวจ
มื้ออื่นพี่น้องถ้าแบบถ้าบ่ติดหยังว่าสิพาหมู่ไปหมู่มาแต่ไทยว่าสิพาหมู่ไปเล่นตาดผ่าน ตาดเยื่องถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเห็นคลิปก็แม่นไปถ้าบ่เห็นคลิปก็แม่นบ่ได้ไป หมู่แบบว่าบ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้วเพราะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นแหละพี่น้อง
กับหมูกูพาเขากับเราแม่แม่เนี่ย
<laughs> เออผาพายเคยเบิ่งคลิปปีใหม่ตอนมาแต่ไทยเอาหมู่ที่พักพากันเรามาแหละพี่น้อง
ผักกะเหลาไทยมันแซ่บค่ะว่ะ
บ่คมได้เอื้อจ่อย ผักกะลาหวานท่านนี่คมดึกดื้อดึบดื่ม
ผมดี
เอาเขาใส่ยาเขาปลูกใส่ยา
อืมแม่นบ่
เห็นเขาปลูกทั้งหมด
เห็นเขาปลูกสมบ่จะมาเขาปลูกเสยาเนาะ บ่มีกำลังซอยบักพร้าว
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดข้าวต้มตัดว่าสิเฮ็ดไวรัส เอฟ ซี หั้นแหละพี่น้อง เอฟ ว่า เอฟ ซี ศรีสะเกษสิมาก็ท่าจนค่ำก็บ่ทันได้เห็นมา
สิได้เฮ็ดรัดเขาเองนั่นแหละ
เฮ็ดกินเอง
ท่านเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้โทรมาแต่บ่ได้โทรถามบ่
บ่เขาบ่มีเฟซเพิ่น
เฟซอะไรมามาแปลว่า
อ๋อมีแต่เฟซหน้าแป๊วหั้นแหละ ไปเอื้อจ่อยมันสิมืดก่อนมันสิบ่เห็นวิว
ไปไปไป เรียกแล้วพ่อเอง
ไปกินไหนข้างหน้า
ไปเตรียม
อยู่นี่แหละ
อยู่นอกข้างทางคนนี้ ไปไปเตรียมเลย
เอาผักกาดตาดมาใส่
สิ่งก่อนดอกมึง
สีแบบจืดๆ <laughs> จืดๆจางๆเอื้อจ่อยเอ้ย
อืมเห็นหน่อยกินได้
พอละพอละ
เอาเดี๋ยวพ่อ
ซิมหน่อยเด้อ
จืดจางคือจะว่ามาเป็น
มือข่อยนะเห็นแต่เส้นเลือด เฮ็ดเวียกหลายบ่เอื้อจ่อย อืม ใส่เลยเทเลย ป๊าดเบิดบ่เอื้อจ่อย
หลายคนปานนี้
บ่บ่บ่
ยำหิวสั่น เตรียมกล่องเตรียมยัง
กินนี่แหละกินนี่แหละรถเพิ่มรถทุนนี่กินนี่แหละ
เอาเอื้อจ่อย บวงบวง
ว่างคำบันเทศ
มัน
เปลือก
มันเริ่มมืดเริ่มค่ำ
กวมงานไหนก็มันกวมเบิด
เอาห่วงสั่นเนี่ยบอก
บ่บวงอีกนะบ่พอกัน
เอาแน่ตีนน่ะจะเท่าอันนี้แหละโอ้ย
นิ้วสบายดีปะลุงนั่นล่ะ
จะมีปลาลูก
โอ้
จับเอาเดี๋ยวนะลุงวานมือ
ก่อนเด้อ
สีกับสี
ให้ละต
บอกเอา
ห่วงกับสีจาง
เออสายปานบ่นุ่งสูง
ส่งบ่ลง
ใช้ปานเออ
น้อยเอาให้ปานออก
โอ้ยมาเห็นหนองหนังอยู่
ที่เห็นหันตี
มันก็
เอาให้มันไปกินอยู่บ้านไหมน้อยเอาไปให้ปานไปกินมันไหม
ในทางอีบานผมมันกินนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจมมันไปกินอยู่ผม
กินก็บักอดนะ ว่าว่าลองไปไกลกัน
กินก็ไอ้หนไป
มันจะ
กินก็ไอ้หนไป เออไปนั่งกินอยู่หันแหละเออนั่งกินอยู่หันแหละเออนั่งอยู่หันแหละเด้อ
เป็นสีขาวๆ
ตำจืดๆจังแบบ
ตำจืดๆเด็กหน่อยเด็กๆกินได้บ่
เห็นปะ
มันรู้เบอร์เบอร์เพชรประฟัด
อุ้ยมันสิแซ่บบ่
เออเออ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบัก
ก็
สกู๊ป
ไปขึ้นเตียงปะ
กินปลาเล็กหน่อยได้ตำจืด
สบายดีพี่น้อง
กินเผ็ดกินเค็มนายบรรณาเผาไว้เอออยากจางๆลง
เขาเอาอยู่หาสิบหาคือเขาเอาอยู่เจ้าหาสามสิบ
แม่
อ่ะเบิ่งคืออายุหกสิบ
สมพอแล้วของเฮาจังเฒ่าไว้เนาะ
แม่คันธนีมาบ้านเนี่ยเราหาสิบห้าปีแล้วคือผู้สาวนี่
เนาะ นั่นแหละ
ว่ามึงคือเอามาปลาจังสิ
คนเขาออกกำลังกาย
เรากินบ่เผ็ดป่ะ
กินได้หรอเนี่ย
กินบ่เผ็ดกับแม่นเขาออกกำลังกายจังสีสวยสีงามอะค่ะ
กินบ่เผ็ดกินบ่เค็ม
คนเขาบ่ได้ถูกแดดถูกหน้าเนาะ
มือถือแดดแน่เลยกะ
มันก็บ่แก่แล้ว
เรารักษาสุขภาพเราแน่
เออถือต้มจะเกลือเนาะ
อืม
แม่น
สบายดีเด้อพี่
มันคือเฮา
เรางามอยู่ดีเนาะ
น้อง
มีหลายอย่าง
อืมมันหลายอย่างเนาะเฮาอืม
แม่น
เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนั่นแหละ
เบิ่งแน่
ไงบางบ้างเหรอเนี่ย
เฮาแหละทุกอย่าง
ซอยไม้เห็นแต่บ่ เฮ็ดแท้ เฮ็ดแท้
งามาแต่ไส
แล้วมันเข้าจัดการเรื่องไปกิน
อันแหละ
เออจอยใช่งามไปเลย
ว่างข้าวปุ้นมึงเอ้ย
นี่เด้ของข่อยกันเลยซอยข่อย
ใครยก
เออมีมีบังแคนอยู่ขอไปแล้วใส่ให้เด่นแม่เราเอามาให้
เรียกกระปอกนี่
ขาดน้ำตาลเนาะ
มีพันล้าน
อืม
เพราะว่าขาดน้ำตาลตัวนี้เนี่ย
มันขาดเผ็ด มันขาดน้ำตาลขาดเผ็ดข่อยวะมันมันมันบ่ออกเปรี้ยวหวาน
อืม
หายบัตุยา
เผ็ดเปรี้ยวหวานเออมันขาดเบิดสู่อย่างใช้ต่ำ
ขาดเพื่อสุอย่างเหรอ
พอนี้นะตำก็ยังว่าสิกินจืดๆเพื่อสุขภาพ
โอ้ยจืดน้ำเทือใกล้นะบัดบัดน่ะก็เอา
โอ้ ย ได้อยู่สองเทื่อก็จ่อยอีหลี
แกงหน่อยก็เอา
ขนาดเจอได้เนาะ
อืม
เงินมันขาวอย่างนั้นนะ
ก็เหรออืม
ลุงบานบ่ลุงบานนะจนน้ำเต้ามันบ่แสบ
ขึ้นมา นับไปจุก
บอบอขอไปนั่ง
จืดได้
เออ
ไปบ้านไปก่อน
นิวเอาบ่วง
มามา
แล้วอีเมลเราบ่กินบ่
อิ่มแล้วไป
แต่บ่เจ้าไหว
มันแสบลาย <laughs> ไม่ได้คนตอบ
น้อยกูอย่างนี้ก็เอามากินข้าวท่านท่านจะกินข้าวแต่เช้า
จากบ่พออี
ท่าน
ได้ยิน
หยัง
จะมาได้ป้อน
ข่าวเหรอ
มาได้จำป้อนมาเนี่ย
กินแล้ว
จำจำป่อนเอา
กินแรง
มันก็กินกับแกงใหม่น้ำกันของเถอะ
มันแดดมาอันทันเลยเนาะ
เดี๋ยวจะได้ว่าเห็ดสูตรจืดๆแต่
มันสิได้ง่าย
บ่มีสีของความเผ็ด
เนี่ยใช้แกงอยู่กับอะไร
เจ้าบ่มีแห้งกินแนวนี่ค่ะ
เป็นอย่าง
แล้วบ่พออีหยัง
เขาว่าสิว่าขาดสมก็คือจังสมอยู่เนาะ
ชมแล้ว บ่ขาดชม
เข้มกับเข้มอยู่เนาะ
โอเค
ตำเพิ่งกันจังสิล่ะ
นิวกับอืมเนี่ยบ้างเนี่ย
บ่พอน้ำตาล
กินน้ำตาลได้นะเผาไว้อีปีบาเขาก็ลดลงลดลง
อ๋อ
ถ้าบ่พอเผ็ด
เติมตอนนั้นถามว่าอันนี้
อืม
อ๋อไม่เราคือกันมา
ที่เราแม่คันธนิมาบ้านนี่เราคือผู้สาวนี่อายุห้าสิบห้าปีข่อยบ่น่าเชื่อ คันบ่เห็นตัวจริงข่อยว่าเขาตัวข่อยได้
ออกกำลังกายทำที่คันอยากได้หน้าตึง
อืม เขายังมาออกกำลังกายให้เขาก็กลับมา
อืมเหมือนเนาะ
เดี๋ยวเอาครัวมันแหละ
บ่แม่นตามกับพูดนะเอาตัวมา
โอ้เนี่ยก็ได้คือกันนะเลย
แง่ถั่ว
อื
เออ
ม
อะไร
คืองามแท้
เก็บท่านในเบิร์ดได้นี่
หลายอีหลีเฮ้ย
มากเหรอ
สวัสดีพี่น้อง เพียลงละ
นะ
เพียลงเต็มอยู่
แม่บ่ได้สิ
หมากขายอันหมากบ่ใหญ่เนาะ
มาโกกมันเหรอ
หมากใบ
ไม่ใช่
ชวนกันเลย
เพื่อนแต่ละแม่ไปเก็บ ปลูกอิหยังก็ได้กินอยู่นี่เนาะเกิดจะมันสุกอยู่สวนเสปีนี้ขอยอม
เออปีนี้คือบ่ได้กินผักสวนเตอสุ
ปีย่อมผักอ่ะ
มันมันมันแห้งหลายมันมันดินทรายหลาย
มันอยู่ช่วงปีไปกรุงเทพนั่นเอง
อืมมันเป็น
จะบ่ได้รด
มันเป็นน้ำปีเนาะ
ก็บ่ได้ปลูกหัวปี
จะต้องรดตลอด
กระปุกเป็นหัวปีเหมือนเนาะ
อืม
มันประมาณว่ากระปุกหัวปี
ก็ปลูกหัวปี
ปลูกยามหนาว
มันปีนี้มันดินทรายหลายกว่าแต่ละปีน้ำเนาะมันน้ำบ่ค่อยท่วม
จะปลูกลามันน่ะมันก็เบิด
มันมีแต่ทรายเนาะ
น่ะมันบก
ทรายแบบล้วน
ประแมงแล้วปลูกแต่เฮาท่านไหนเขาว่าน
มันก็เบิด
มัน
พู
อืม
ก็ฮ้อน
มันต้องรดหลาย
ใส่ล้วนมันก็ฮ้อน ๆโหยหลายมันก็แห้งคือเก่า
พอได้ก็มันก็แห้งคือเก่าของน้ำมันเบิดทั้งพืช
ดินทราย
ๆต้องรดแบบหลายๆหลายๆเปิดเบิดมื้อ
ไหลมันบ่อยู่มันไหลลงเสะ
เบิดมื้อเออ รดปิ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 ดเบิดมื้อ
แล้วกันเจือนใช่ไหมคะ มันอยู่
ต่อสปริงรถได้สันนั้นเนาะ
อืม
อืมเบิดมือ
เปิดไว้เบิดมือก็คือ
บ้านนอกสวนเนาะ
เพื่อผัก
อืมเอามาค่ะ
หวาน
หวานเลย บ่ได้ด่างตัวว่า
พอ เอามา
เอามาด่วน
เอาก็เอามา กระปอกกระปอก
หมักกระปุ่นเด้อเมื่อกี้ว่ากระปุ่นปีก็มี
อืมถ้าปึกมันไม่สิกินสิเฮ็ดบัดนี้ค่ะ
มีแบบผักเนาะ
ห่อเนาะ
ปีก็มีช่องหัวอุ้ยง่ายมัน
อยากกินข้าวปุ้นเนาะ เออครับ ข้าวปุ้นเห็ดแต่น้ำปลาไปกินน้ำเนาะ ซื้อไก่มาดิประเทศให้กินแซ่บ
แต่ปอเคยแซ่บได้แล้ว
ไปกินแก้วไก่อะนะปลาถูกก็กิน
แหว
ปลาทูเขา
ปลาทู
ปลาดุ
บ่กิน
ไปสิ
แต่ว่ามึงกินมือนั่นน่ะจุ
มันก็แสบปะโถห่าง
พวกเขาบ่กินปลาทูมันบ่แซ่บ
เอ้ยปลาดุ
มันจะ
อืม
แต่ว่า
ซื่ออยู่
บอกกินไก่
กินลงได้ยังไง
อืม
แซ่บขอเห็ดแซ่บอยู่ เขากินเยอะมือน่ะ
อืมข้อยจะได้กินนะมื้อนั้นบ่แซ่บ
เออบ่แซ่บคือเบิดจ้ะ
อย่านะอย่าเบาแนวนั้นเลยนะเขาคงไม่ดื้อ
มันเป็นแบบ รสชาติจืดๆนะนะ
ข่อยมักแน่นั่นน่ะ
แต่ก็แซ่บอยู่แซ่บเนอกบอบ
ขายทงสองพันเขายังบ่ซื้อมื้อนะฮะ
แซ่บเนอกบอบ
น้ำน้ำ
อืมข่อยมักแน่นั่นน่ะ
น้ำเนื้อเจ้ามื้อนะขายทงสองพันข้อยบ่ซื้อซ้ำ
เสือ บักอันอาม่าบอบ
อืม
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บอยู่ขออยู่มาแซ่บ
ก็
บ่บ่ถือปากข้อย
เคยบ่แซ่บคือกัน
บ่คือน้ำเนื้อปลาน้ำเนื้อไก่เนาะ
อืม
น้ำเนื้อปลาทู
กินอะไรยังฮะ ร้อยกินได้กับหมู
อีบ้านเนี่ย
ฮะเดี๋ยวข้อยก็ไม่มีปลา
ปานให้มันถวยหนึ่งอยู่พุ่น
อะไรบอกอ่อนอยากลง
เตรียม
มันตายอะไรลงเองอะไรออกฮอตดอกพี่ ตาย เอาแล้ว
เอาน้ำให้เป็ดแล้วบ่น่ะเป็นหน่อย
ตายออกฮอตดอกพี่
หยอดน้ำให้จังหน่อย
เจ๊จะลงเป็น
มันแอบแหบไปหน่อยน้ำกันได้กินเนาะ
อืม
มันแอบแหบซื่อ
แม่มันแม่กิน เอาหมกมาตุกให้มัน
แม่เอามาบ่มาอาหารแหละ
เจ้ากินบ่เป็นหรอกลูกอย่าว่าเขากินหยัง
แบดบอย
ๆบางทีไปหาเอาบ่วงก็บ่เอาเอาบ่วงสด
ทางนั้นว่ะ น้องอ้วนกินบ่ได้ดอกลูก เอ
อืม
อเผ็ดสายปานบอกว่ามันเผ็ดบ่ต้องกินดอก
กินเพชรเพิ่นว่า
พี่น้องตอนนี้ก็สิมาปิดคลิปแต่ว่าเปลี่ยนสูตรพี่น้องบ่แม่นสูตรตัวเก่าอู้ย เอ้า อ้าวมาผีมาปิดคลิปก็อ่ะ ใช่ใช่ อันดับบาดคาไปเลย อันดับบาดคาไปเลยบ่เจ็บดอก บ่เจ็บหรอก น้องอ้นก็สิมาปิดคลิปกับอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่ะอ่ะปิดคลิปอันนี้บ๊ายบายป่าลุงนะบ๊ายบายนะ เอาบายงามๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ น้องน้องอ้น น้องอ้น ขอลา พ่อ
พ่อ
แม่ แม่
แม่
ป้า
ป้า
ลุง
ป้า
ลุง
มานุ
ลุง
นุ
ไป
ไป
ก่อน
กอง
เด้อ
เรือ
สำ
ถัง
หรับ
รับ
คลิป
คลิป
นี้
นี่
เอา
เอา
ไว้
ไม่
เจอ
เจอ
กัน
กัน
ใหม่
ไม่
คลิป
คลิป
หน้า หน้า
หน้า
สาย
ไทย
ปาน
ปาม
กับ
กับ
อ้น
ออง
สิ สิ
เช
ไป
ไป
อาบ
อาบ
น้ำ
น้ำ
แล้ว
แล้ว
พ่อ
พ่อ
แม่
แม่
ป้า
ป้า
ลุง
นุ
เจอ
เจอ
กัน
ตัง
ใหม่
ไม่
คลิป
คลิป
หน้า
หน้า
บายบาย
บายบาย
บายบาย สายป่านบายบายนะ
บาย
บายบายสายป่านบายบาย
บายบาย
เออ